เป๋าตัง จีวอเลท คนละครึ่งเฟสสาม ขึ้นอยู่ระหว่างดำเนินการยืนยันตัวตนเพิ่มเติม ทำแบบนี้ได้ชัวร์ คลิปนี้ครับฮะมีหลาย ๆ ท่านครับมาถามผมครับไม่ว่าจะเป็นในคลิปนะใต้คลิปคอมเมนต์ด้านล่างหรือนะฮะส่งมาทางไลน์เยอะแยะมากมายครับเข้ามาถามผมในเรื่องนี้ครับว่าคนละครึ่งของเฟสสามนะฮะกดเข้าไปแล้ว ทำทุกอย่างนะแล้วมันขึ้นว่าอยู่ระหว่างดำเนินการยืนยันตัวตนเพิ่มเติม มันเกิดจากอะไรแล้วมันคืออะไร รอนานไหมหรือมันคืออะไรอ่ะมาดูกัน นี่คือตัวอย่างครับของอยู่ระหว่างการดำเนินการยืนยันตัวตนเพิ่มเติมนะครับ อันนี้นะฮะ แล้วเขาก็จะบอกว่าดูสถานะนะครับ แล้วก็ปิดไปนะฮะ อ่าทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับอ่าผมก็ต้องบอกไปตรงๆ บอกแบบเท้าความไปก่อนนะครับ ก่อนที่ทุกท่านจะมาหน้านี้ครับ ทุกท่านจะได้ผ่านการยืนยันตัวตนคนละครึ่งเฟสสามคือทำแบบไหนอ่ะมาดูกัน คือคุณได้เปิดแอปเป๋าตังมา แล้วก็ จะเป็นหน้าเปิดแอป จากนั้นจะให้คุณใส่พีนหกหลัก คุณก็ใส่พีนหกหลักของคุณ พอใส่เสร็จตรงนี้คุณทำการยืนยันตัวตน G-Wallet เรียบร้อยแล้ว คุณก็กดเข้าหน้าหลักไป จากนั้นครับจะพาคุณมาสู่หน้านี้ แล้วคุณก็กดจะไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งใช่ไหมครับ พอคุณกดใช้สิทธิ์คนละครึ่ง กดเสร็จเขาก็ให้ทำการให้คุณทำการยืนยันตัวตนนะครับ ยืนยันตัวตนโดยการ สแกนใบหน้านะฮะ เพราะว่าสแกนบัตรประชาชนเนี่ยทำไปตอน G-Wallet แล้วนะครับ แต่ของคนละครึ่งเนี่ย เขาที่เหลือก็คือต้องสแกนใบหน้าครับ มันก็มีสองกรณีครับ ไม่สแกนใบหน้าก็เป็น ให้ไปที่ตู้ กรุงไทยรุ่นใหม่นะครับอ่าแต่บางท่านเนี่ยต้องสแกนใบหน้า ก็คือพอสแกนใบหน้าอะไรทุกอย่างส่งข้อมูลทุกอย่างนะครับ ทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วพอคุณทำเสร็จนะครับ แล้วคุณก็ย้อนเขาก็ย้อนกลับมาหน้านี้ แล้วพอคุณกดคำว่าใช้สิทธิ์หรือกดในช่องคนละครึ่งเนี่ย กดเสร็จ มันขึ้นแบบนี้ ขึ้นว่าอยู่ระหว่างดำเนินการยืนยันตัวตนเพิ่มเติมครับอ่า ทีนี้พอขึ้นแบบนี้แล้วจะเป็นยังไงจะแก้ยังไงจะทำยังไงนะครับ วิธีง่ายๆมากครับ คืออันดับแรกครับคุณต้องกดเข้าไปดูสถานะว่ามันเป็นยังไง สถานะก็คือยืนยันตัวตนเนี่ยสำเร็จไหม ยืนยันตัวตนของคุณเนี่ยสแกนใบหน้าของคุณเนี่ยผ่านไหม ต้องทำเพิ่มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหน้านี้มันคือหน้าของการยืนยันตัวตนคือคือพูดง่ายๆนะถ้าพูดง่ายๆเอาให้เห็นภาพง่ายๆ คือ สมมุติว่านี่คือข้อมูลของคุณนะครับ ก้อนนี้คือข้อมูลของคุณที่เป็นบัตรประชาชนอะไรที่คุณมอบให้กับทาง ของทางโครงการคนละครึ่งนะครับ ข้อมูลนี้เนี่ยตอนนี้กำลังถูกโอนย้ายไปให้เจ้าของโครงการครับก็คือธนาคารกรุงไทยอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างที่ข้อมูลของคุณเนี่ยจะเดินทางครับนี่เขากำลังเดินทางไป เดินทางไปนะครับนะฮะ แล้วเมื่อมันเดินทางถึงครับสถานะตรงนี้จะหายไปแล้วคุณก็สามารถใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งได้ครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ครับ คุณก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ หน้าที่ของคุณครับ คืออะไรฮะ ก็จากข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาต้องรอเดินทางไป ดังนั้นคือคุณหน้าที่คือคุณต้องรอนะฮะข้อมูลเดินทาง ของคุณเนี่ยเดินทางไปสู่ธนาคารกรุงไทยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ เมื่อข้อมูลคุณนะฮะ สมมุติว่าอันนี้นะ เมื่อข้อมูลของคุณเนี่ย เดินทางไปถึงแล้วนะฮะ เจ้าหน้าที่นะครับของธนาคารนะฮะคนเนี่ยที่ดูแลโครงการนะฮะเขาก็จะดูตรวจสอบข้อมูลของคุณนะฮะ ว่าเป็นปัจจุบันไหม ตรงกับบัตรประชาชนในปัจจุบันหรือเปล่า เพราะว่าเขาถือข้อมูลที่เป็นบัตรประชาชนของคุณอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาอย่างไรเขาก็จะมาแจ้งเตือนในแอปนี้ สมมติว่าบอกว่าคุณต้องสแกนใหม่ คุณก็ต้องสแกนใบหน้าใหม่อีกทีนึงนะครับ ซึ่งวิธีการสแกนใบหน้าเนี่ยผมมีทำคลิปเอาไว้แล้วครับ บอกไว้อย่างละเอียด คุณสามารถไปติดตามดูคลิปนั้นได้ หลังวิดีโอนี้จะมีคลิปนั้นแนะนำนะ ไปดูได้นะฮะ แล้วก็วิธีอื่นๆนะ เกี่ยวกับการยืนยันตัวตน ผมมีทำไว้เยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นยืนยันตัวตนที่ตู้กรุงไทยนะครับ เดี๋ยวอยู่ top comment อ่ะ ผมจะใส่ไว้ตรงนั้นนะครับ คุณลองไปติดตามรับชมตรงนั้นได้ แต่สำคัญก็คือให้คุณให้คุณเห็นภาพแบบนี้ครับว่า มันเป็นอย่างนี้ครับ กระบวนการคือเขากำลังตรวจสอบข้อมูลของคุณอยู่ แล้วก็ต้องรอข้อมูลเดินทาง ต้องรอข้อมูลของคุณเนี่ยเดินทางไปหาเจ้าหน้าที่ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบข้อมูลของคุณ เมื่อเขาตรวจสอบข้อมูลของคุณเสร็จ สถานะนี้คุณก็กดดูสถานะตลอดเวลาก็ได้ครับ คุณก็จะถามคำถามผมว่า เอาแล้วระยะเวลาการตรวจสอบข้อมูลเนี่ย นานแค่ไหน นานเท่าไหร่ แล้วมันต้องอะไรไหมนะฮะ แล้วเขาจะแจ้งผ่านทางไหน ตอบเลยครับว่าก็ใช้เวลานะครับ อันนี้จากประสบการณ์นะที่ผมให้คำปรึกษานะ บางท่านเนี่ยหนึ่งนาทีก็เสร็จ บางท่านครึ่งชั่วโมง บางท่านชั่วโมง บางท่านสามชั่วโมง บางท่านหนึ่งวัน บางท่านสองวัน สามวัน บางท่านไปถึงเจ็ดวันเลย ก็เป็นไปได้ครับ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรครับ พอประกาศผลมาแล้วประกาศว่า คุณได้คุณก็สามารถใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า มันขึ้นมา ว่าไม่ได้ หรืออะไร คุณก็ต้องแก้ตามนั้น เช่น เขาบอกว่าให้คุณสแกนใบหน้าใหม่ คุณก็มาสแกนใบหน้าใหม่ หรือว่าให้คุณไปยืนยันตัวตนเพิ่มเติมที่ตู้กรุงไทยรุ่นใหม่ คุณก็ต้องไปที่ตู้กรุงไทยรุ่นใหม่สีเทานะครับ หรือว่าจะให้คุณทำอะไรก็แล้วแต่นะ เขาก็จะบอกเพิ่มเติมตรงนั้นนะครับ อย่างไรก็เข้าไปกดดูสถานะ ถ้าผมแนะนำนะ จะได้ไม่เสียเวลาชีวิตคุณ เพราะคนละครึ่งเฟสสามเนี่ย รอบนี้มันเก็บยอดเก็บสะสมได้ครับ ก็ให้ผมแนะนำแบบไวๆก็คือ คือคุณเช็ควันละประมาณสองครั้งก็พอหรือสามครั้งนะฮะเช้ากลางวันเย็นเนี่ยเหมือนทานข้าวครับเช็คสามครั้งดูนะครับว่าวันนี้ก็เช็คสามครั้งพรุ่งนี้ก็เช็คสามครั้ง ก็ไม่ไม่ไม่บางทีไม่นานคุณก็จะได้เปลี่ยนสถานะแล้วแล้วก็ได้รอใช้เงินนะครับผมในโครงการ ของคุณในโครงการคนละครึ่งนะครับ ฮะหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจตรงจุดนี้นะฮะ เป็นไงบ้างครับ คุณได้ ฟังแล้วได้เข้าใจตรง ได้เข้าใจมากเลยใช่ไหมครับ แล้วมีตรงไหนครับที่คุณสงสัยนะฮะ คุณสามารถพิมพ์ มาใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้ตลอดเวลาครับสำหรับปัญหาเรื่องนี้นะฮะ อยู่ระหว่างดำเนินการยืนยันตัวตนเพิ่มเติมครับ ผมสรุปให้อีกครั้ง ก็คือ ข้อมูลของคุณที่ทำการยืนยันตัวตนคนละครึ่งเฟสสามเนี่ย ได้ถูกโอนเข้าไปสู่ระบบของธนาคารของธนาคารกรุงไทย หรือว่าเจ้าของดูแลโครงการแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยระบบเขากำลังตรวจสอบ เพราะว่าอะไรถึงต้องรอนานนะแถมไปอีกข้อ เพราะว่า มีคนใช้งานคนละครึ่งเนี่ยรอบนี้เยอะมากครับ เกือบสามสิบคือสามสิบเกือบเกือบสามสิบล้านคนได้ครับ แต่ถ้านั้นมันก็ยังมีลงทะเบียนได้อีกนะ ถ้าครบก็เต็มเหนียวก็สามสิบเอ็ดล้านคนนะครับ ซึ่งประชากรคนที่จะมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยเยอะมากครับ ดังนั้นครับ ถ้ามันเยอะแบบนี้แล้วการตรวจสอบสถานะ คุณลองคุณคิดดูแบบนี้ง่ายๆนะ สมมุติว่าคุณตรวจ คุณตรวจงานใครสักคนหนึ่งอ่ะหรือว่าทำการบ้านก็ได้ทุกท่านคงเคยทำการบ้านนะครับ ถ้าการบ้านของคุณเนี่ยมันมี หนึ่งชิ้นมันทำไวใช่ไหม ถึงเป็นการบ้านที่ง่ายอะไรเงี้ยแต่มีหนึ่งข้อก็ง่ายแต่อันนี้ครับการบ้านมีสมมุติว่ามี หนึ่งพัน ชิ้นยิ่งยากเลยไหมมี หนึ่งหมื่น ชิ้นโอ้โหยุ่งเลย มี หนึ่งแสน ชิ้นยุ่งเลยมีหนึ่งล้านชิ้นยุ่งเลยเพราะคนยืนยันตัวตนพร้อมกันต้องเป็นล้านคนอยู่แล้วครับ คุณลองคิดภาพนี้ดูเขาก็ต้องตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ต้องตรวจสอบข้อมูลยังไงพนักงานธนาคารกี่คนคุณก็ลองคำนวณดูสมมุติว่าพนักงานธนาคารน่ะมีทั้งประเทศไทยเลยอ่านพันคน หรือว่าหมื่นคนน่ะ หมื่นคนต่อหนึ่งล้านคนต่อ สิบล้านคนเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะ ช้าหน่อยค่อนข้างช้า แต่ก็ได้ผลแต่ก็ต้องรอกันไปนะครับโอเคนะหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจตรงจุดนี้นะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาดูผมมาตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยครับยังไงรักษาสุขภาพวันนี้ผมไปก่อนครับผมรักคุณสวัสดีครับ